สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลก อี พี สาม เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์โฟร์ซอย สารเพิ่มประสิทธิภาพดิน ปรับปรุงบำรุงดินด้วยผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยนะครับ โฟร์ซอยมีสารประกอบที่สำคัญถึง สี่ ชนิดนะครับ หนึ่ง ซีโอไลท์เกรดพรีเมียมครับ ที่จะช่วยในเรื่องของลดกรดเปรี้ยว สนิม ลดอาการพิษต่างๆในดินได้เป็นอย่างดีครับ สอง กรดฮิวมิกจะช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพการดูดสารอาหารให้กับรากพืชของเราครับ แล้วยังช่วยเติมอินทรีย์วัตถุลงดินอย่างเหมาะสมอีกด้วยครับ แล้วกรดฮิวมิกก็ยังช่วยลดอาการเค็มในดินได้ดีมากๆครับ สาม ซิลิก้าครับ ซิลิก้าจะช่วยปรับโครงสร้างดินครับ ทำให้ดินที่แข็งกระด้าง นุ่ม ร่วน ซุยขึ้นนะครับ ก็จะช่วยทำให้รากพืชดูดสารอาหารได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ อีกทั้งยังช่วยให้เกษตรกรมีการทำการเกษตรที่ง่ายขึ้นไม่ว่าจะการไถหรือการปรับหน้าดินต่างๆ สี่ ครับ สาหร่ายสีน้ำตาลครับ จะช่วยเพิ่มกรดอะมิโนต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ และยังช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ฝ่ายดีให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของพืชมีมากขึ้นอีกด้วย ปรับปรุงบำรุงดินด้วยโฟร์ซอยครับ ช่วยแก้ปัญหาดินด้าน ดินแข็ง ดินที่ใส่ปุ๋ยแล้วพืชไม่ตอบสนองครับ ดินเป็นกรดเปรี้ยว สนิม เค็ม ด่าง ผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยสามารถลดปัญหาสภาพดินเสื่อมโทรมได้เป็นอย่างดีครับ ปัจจุบันนี้การทำการเกษตรติดขัดปัญหาในเรื่องของสภาพดินเสื่อมโทรมเยอะมากครับ ผลผลิตของเกษตรกรก็น้อยลงครับ การเพาะปลูกก็ยากขึ้น การใส่ปุ๋ยก็มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ต้นทุนของเกษตรกรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ซอย ปรับปรุงบำรุงดิน ลดปัญหาในเรื่องของต้นทุนได้ดีเลยทีเดียวครับ เกษตรกรก็จะใช้ปุ๋ยรองพื้นน้อยลงได้อีกด้วยวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยนะครับ หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ฉีดพ่นก่อนปลูกก็ได้ หลังเตรียมแปลงปลูกก็ได้ หลังปลูกก็ได้ ผลิตภัณฑ์โฟร์ซอยสามารถฉีดพ่นโดนพืชของเราได้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสารปรับปรุงบำรุงดิน แต่ก็สามารถฉีดกระทบผิวพืชได้ โดนต้นพืชของเราได้ครับ หากเป็นไม้ยืนต้นที่ปลูกไปแล้ว ปรับปรุงบำรุงดินด้วยโฟร์ซอย โดยการฉีดพ่นบริเวณรอบๆโคนนะครับ ก็จะช่วยให้รากแขนง รากฝอยต่างๆ ดูสารอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ มีปัญหาสภาพดินต่างๆ ปรับปรุงบำรุงดินด้วยโฟร์ซอย ใช้ตอนไหนดีตอนนั้นแน่นอนครับ